กัน
อืมไอ้
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเยี่ยม
ไอ้
บ้าน
มาบ้านน้องชาย
ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์คนสร้างฝันเนาะค่ะเนาะ
มาหาอันเอาของมงคลไป ปลูก มาขอดิว่าได้มาซื้อดิมาขอ บุญน่ะน้องชายขอปลูกอันนี้เขาเอิ้นไม้หยังก็ไม้
แง่แง่
แง่แง่ภาษาบางเขาเอิ้นไม้แง่แง่แต่ว่าภาษาไทยเขาจะเอิ้นว่า เทพบุตร
เออ เป็นพืชมงคลนั่นแหละ
เป็นพืชมงคล สมัยแต่ก่อนนี่ตาพ่อตาแม่เพิ่นว่าไปเอามาแต่เมืองลาวไปเอาเขาเจ้าใส่กระสอบมาไปขายบักอย่างคักเขาดินี่
ความด้านใดด้านเมตตาบ่จ้ะ
เพิ่ม
ด้านขลังแบบใด
เป็นเทพ
เป็นเทพเขาขอ
พวกค้าขายที่เหมาะ
ค้าขายเหมาะ
พระเพิ่นบอกไปสู่ค้าขายตัวต้นนี้ไป
อืม
ปลูกไว้เลี้ยงไว้เพิ่นสิค่อยอันนั้นเขามาหาเฮาดอก
หาเพราะว่าสิได้ก็ได้เองสินะ
มันชุ่มเย็นอยู่ในโตแล้วนะตอนนี้มันบ่
ต้นเทพบุตร
เริ่มแห้งแห้งแห้งนอมันเกิด
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นไม้แง่แง่ บ้านเฮาบ่ใครมีดิบ่มีนี่แหละน้องเอามาขยับขยาย
ถ้าคนบ่มีบุญคันคนบ่มีบุญก็คือบ่ได้ครอบครอง
ผู้อื่นผู้ลางคนผู้ถามว่าปลูกกระต่าย
ปลูกก็ตายผู้ปลูกบ่ขึ้นก็คือตาย
มือเย็นมือร้อนคือกัน
บ่มีบุญก็บ่ได้ครอบครองว่าซั่น
นี่ต้นนั้นพญาป่าก็ยังไงเจ้าพญาราชนิยาย
เอาเอียเนี่ย
พญาหยังก่อนนี่
พญาป่า
พญาปราบ หัว
เอาเอียเนี่ย ขอเนี่ย
เดี๋ยวผมปลูกกล้วยก็เดี๋ยว
คือเป็นตัด นี่แหละจังว่าเบิ่งอยากมาถามมึงกันของดีขึ้น
นี่ก็ต้นเงินไหลน่องทองไหลมาเนาะค่ะ จ้ะ
พญาปราบ
มีไว้ประจำเฮือนซ่านบ้านซองนี่
ปราบทุกอย่าง
บ่อึดบ่อยากจ้ะ
มาแล้ว พูดน่ะ ลูกชายก็ขึ้นมาแล้ว กินน้ำแล้ว ลูกสาวเว้ย
อันนี้น้องหยังน้อนี่งามแท้ ปาด
น้องยังน้ องยังก่อนเนียน โม่ง น้องยังในน้องสาวนี่แหละ
โอ
น้องมารว้ย
ยน้องมารวย น้องมารวยเอ้ย ขอโศกน้ำเด้อมารวยมารวยโอ้ยจะมันสวยเนาะพุ่นน่ะ
ของ
ของโคตรเอาให้แน่
จากความบดพกขา
กำลังสมบูรณ์ โอ
ไป้ลูกไป มารวย
เอาน้องมารวยเอ้ยไปหาพ่อมงคลครับไปลูกไป ไป หามงคลนะเด้อไปลูกไป
หูด้วยหูด้วยเนี่ย
หู
สวยขนาดเลย สวยเลย
มันหูนี่เป็นแต่เลี้ยงอยู่ดิ
สวยสวยสวย
แต่มันโมโห
ตอบว่าแจกแรกว่าเอาแล้วเนี่ย
<laughs> น้องมารวยเลี้ยงก่อนหมูเด้อจัน ซื้อมาเท่าใดจ้ะนี่
43
โอ้
ไปแม่สาวน้อย
ได้จักปีแล้วจ้ะ
ปี 10 เดือน
ปี 10 เดือนแล้ว
ครับ
ซื้อน้องมารวยเนาะให้รวยๆได้หลายเด้อ
จังหวะนี่ล่ะเพิ่นว่ากับผู้เฒ่าก็มาทวง
งามค่ะ
ควรตกสวงอยู่ดิ อย่างกระเบื้องก็จะว่าเป็นนอนปีนหาบเงินหาบทองยังขวัญ
เอ
เงินขวัญทอง
อ เพิ่นได้คู่นั้นได้บัดนี้คู่นั้นแม่กับลูกซื้อหยังนั่น
อันนี้เพิ่นลูกซื้อน้ำโซก อันเมียอันตั้งเนาะ อันแม่ใหญ่นี่คือคำพูด
ไอ้คำคูณ
ครับ
ไอ้คำคูณก็น้ำโศก
แม่น
ตัวผู้บ่หั่น
ตัวผู้ครับตัวผู้
อยากเอาการอยู่เด้อน้ำโศกน้ำโศกอันอยู่เฮือนนั่นก็ไปเล่ร่อนแล้ว <laughs> ไอ้ล่ะ
เริ่มอยากหยอกแล้วครับนี่ เริ่มบ่อยากย่านเขาก็เราเริ่มอยากหยอกอยากคุยอยากหาเขาแล้วจ้ะ
เออ มาอยู่เฮือนนั่นล้างอ่านซื้อบักน้ำโศกกันไปเลาะแล้วเดี๋ยวนี้เอ้ยซื้อว่าบักเอ้ยว่าบักจรจัดแล้ว
โอ้ ย
<laughs> บ่อยู่เฮือน
อืม
ยอมอยู่ดอก นี่บ่คือมารวยเนาะลูกเนาะน้องมารวยนี่ล่ะ
แม่นี่หูนี่ดีเลย
ให้พ่อมงคลเฮารวยๆเด้อลูกเด้อ คำมาคูณให้เพิ่นเด้อนั่นก็คือการออกลูกหลายๆเด้อแม่คำคูณเอ้ย
ถามว่าผมมาดีๆมีแห้งเพิ่น
ออกลูกหลายๆ นี่ผู้งามแห้ง มารวยลูก
เขาถามว่าถามแม่กันน้องว่าบ่ได้หรอกผมว่าสิ
ซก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  ซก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 
มันมาขำคนน้ำห้องของมันสิ
เออแต่แนวเฮ็ดแนวสร้าง เวลาได้กี่เฮาเป็นพ่อค้าคุ้ยซื้อพ่อเฒ่าซื้อน้้ำเฮานี่ล่ะ
เออโอ
ซื้อ7,000สมัยตะกี้
สืบขายแพงว่าซั่น
บ่ธรรมดาเด้อ
7,000เงินแต่ก่อนบ่แม่นน้อยๆเด้อ
นายจังซี่เลยว่ายาย
แม่น
เออเดียวกันเลย
บาดนี้หมอไปกินเสือกไปจังไดบ่ไปพันแล้วก็ตายเลยไปแบบกินแล้วบ่ย่อยนั่นน่ะ
โอ้เออแม่นอยู่
ไปคือสิไปกิน
นี่ล่ะถุงยางเหรอวะ
ถุงยางถุงหยังสินะ
อย่างกับเปียก
ตาย ลูกเพิ่นมาถือฟ้าผ่าตายบัดนี้ ลูกซื้อบักหมื่นล้อล้อนี่จังซี่ล่ะ
เว้ยเพิ่นก็จะมันหลายตัวเพิ่นได้แบ่งให้
โอ้ยคันเขาบ่หลายจ้างเขาก็บ่ขาย
มือนั่นไปเอาอ้อยดำไปหายาบ่ได้ว่าจะไปซื้อเว้ย ก็จะแบ่งให้ว่าเดี๋ยวว่าข้าจะเป็นคนละของอยู่ของบางที
เนี่ยเนาะคนสร้างฝันเนาะจ้ะเนาะมีแต่สิร่ำรวยน้ำไฟน้ำหยังแล
เลย ครั้บเลยเห็นนั่นใหญ่เพิ่นลง
ว
นั่นละ YouTube เพิ่นนั่นละ มันคือตอนผมว่าช่องทางนี้ก็บ่น่าไกลเกินเยี่ยมเฮาตัวผมมานะ
นี่จ้ะพ่อมงคลเฮาเนาะค่ะเนาะจากอันพ่อค้าขายไก่
เกษตรกรตัวจริง
บ้านนี้มาทำฟาร์มควายฟาร์มแบ่ฟาร์มหยังไปถ่ายแบ่เนี่ยจ้ะ
โอ้ โอ้ ไปเบิ่งแม่บัดนี้
ไปเบิ่งแบ่เด้อฟาร์มเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยลูกชายไปต้องบัดลูกแม่
มีทั้งฟาร์มควายฟาร์มแบ่
คือบ่บอกความมา อันเนี้ยพอมาไป
มีทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เลขรถกับตัวเดียวก็เลขรถพระอุทิศเลย38ให้ประกูดบ่เฮา อย่าลืมเอาเด้อนั่นเรื่องเอาให้เอาใส่รถไปเดี๋ยวก็ลืม
เริ่มหมดหลายเลยหมด
เดี๋ยวจะซื้อฟาร์มเพิ่นโกมินทร์ฟาร์มจ้ะผู้ใดสนใจมีแบะมี ควายมีอหย่างหลายอย่างเขามาชมเลยเด้อจ้ะ
แต่ย่ายเกี่ยวหญ้าไอ้เนาะ แม่ตู้เขา ลูกไผ่ก็เจ้าเป็นมา
โอ้
คนขยันเนาะค่ะเนาะสู่ชีวิต
โอ้
เอาทุกสิ่งทุกอย่าง
ส่งมาฝากกันเนี่ย
ส่งมาฝากน้องนุ่งมื้อนี้
ฟังว่าไป
พาไปส้มแบะเนาะค่ะเนาะ
เอามาเยอะ กำลังกินอยู่กำลังแกะอยู่
จะเอ <laughs> คือมาหานี่คือมือเฮือนอยู่งามเถอะเนาะ เออคือมือเฮือนงามเถอะเนาะบ่ได้โอ้ย
นี่เด้เจ้าของ ของแท้นี่เด้นี่เด้เสียสีชมพูนี่เด้
<laughs> เฮือนงามเถอะเนาะบ้านนี้โอ้ย อันนี้ เนาะคนขยันเนาะค่ะเนาะบ่มี มือทุกข์ดอกค่ะ มีหยังก็เฮ็ดเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง จะสิรวยไปทั้งหน้าละจ้ะ ฟาร์มแบะของมงคลเนาะค่ะเนาะ
อีแม่ อีแม่
โอ้
อีแม่โอ้ ได้เฮ็ดเฮียนอยู่ดีแต่ว่า
ได้เฮียนงามแท้
ครับโคตร
เอิ้นแม่ติเอิ้นแบะแบะอยู่ เหี่ยวอีก เอาวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ
แต่ซื้อมันจะใส่ใหม่
ไม่สู้ปากเขา
แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่ แซ่บบ่
เอาครับว่าเหงา เพราะเด็กตืมกันขายของห้องห้าโลกเนี่ย
โอ้อันนี้ยังล่ะนี่ยังนี่คือกระดูกเป็น
บ้านเขีย
เด้อจ้ะ
เดี๋ยวแล้ว
พาส่งเฮือนแบะเนาะค่ะเนาะ ต้องเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นอยู่จังซี่บ่เลี้ยงน้ำอันพื้นบ่ได้บ่
เอาได้คือกันครับได้คือกันแต่เตียงมาว่างเลยก็ได้เขาไม่ได้เลี้ยงหลาย
แม่นบ่จ้ะ อืม
อันนี้มันหลายมัน50กว่า
สิบ
มัน50เกี่ยว60โตนะครับ
จ้ะ เพิ่นรับซื้อจังใดจ้ะนี่
นี่เป็นโล
ซื้อเป็นโล
แพะขุนร่มตัวเสือเหนียวสิตัวใดงามมาคัดเป็นพ่อพันธุ์ไว้
โตหนึงประมาณเท่าใดบอกเพิ่นฟังหน่อยค่ะ
มันสิมีเขาสิซื้อ20โล
20 โล
20 โลลง
20 โล
ขึ้น
20โลขึ้นจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
โอ
โอ้ถ้า20 โลลงนี่ราคาดี
้
ครับกันราคาดีเพราะว่าเขาสิซื้อไปเขาจะไปขุนต่อ
โอ้
อืม
เขากับอาศัยว่าให้มันใหญ่ขึ้นหนาเขาก็จะได้คืนเติมอีก
อายุ20ขึ้นนี่ก็ราคาหนึ่งอีกโอ
ครับ
้
แล้วว่าช่วงมันจะมีช่วงหนึ่งที่แพะขึ้นก็คือช่วงไอ้ ช่วงแขกมุสลิมเขาเจ้า ถือศีล กันยาตุลา
อืม
170พุ่นเด้อขึ้นนะครับนะ
โลหนึ่งบ่จ้ะ
โลหนึ่งนะ
อืม
170 150 ปีกายได้ขาย150บ่กี่โถมันหน่อย
20โลขึ้นกับโตหนึ่งกระตก โตหนึ่งกระตกบ่แม่นว่า
ห่วยตัวหนึ่ง10 กิโลก็อัน
2-3 พัน
เตีย
4,000ตัวแล้วเนาะ
ตัวละ3,000พอไอ้นี่ เตียตัวละ3,000พอบ่ต้องเอาหลายก็ได้3,000ละ10ตัวเงินจักบาทตัวซ้ำนั้นล่ะ
จ้ะ แม่น
นี่รุ่นนี้เอาเม่นจะได้ขายอยู่ช่วงละ ช่วงซื้อสินรถนะ
อืม
กันยาตุลา
คุณไว้ตินี่เด้ตัวหนึ่ง
สิงหาก็ดี
ตัวนี้ใหญ่แล้วเด้เนาะนี่
ขึ้นราคา
แม่พัน
ตัวนี้แม่พันธุ์บ่นี่
แม่พัน
ตัวนี้ประมาณจักโลจ้ะนี่
มันจะบ่สัก30กว่าอยู่ใหญ่บ่40มันนะ
อันนี้แม่พันธุ์
อืม
มันใหญ่ดิ
เอาไว้แต่ เอาอันซุ่มหนวดหลายๆไปใส่เบิดตู้เห็นนี่
ตัวใหญ่ๆตอนมาบางหัน
ดูตารางคุณมันคุณตัวใดอิ่มมาขึ้นว่านคุณน้ำคุณน้ำคุณ
บ่ เนาะ โลหนึ่งก็ประมาณ170 180เนาะค่ะเนาะ ตัวหนึ่งก็ตก3,000
อั นแพะนี่ลูกจัดการ ลูกชายกับลูกไผ่
อืม พ่อไปจัดการหยัง
พ่อเอากล้วย ค่อยพ่อเลี้ยงกล้วย
ในแต่ก่อนพันแท้เลย
อันนี้ก็เป็นคอกเป็นคอกอยู่แม่พันธุ์เพิ่นบ่นี่
โอ้ยอิ่มเลยเด้น่ะนะ
บ่เขาไปนอนคอกไผคอกมัน
อิ่มครับ อิ่มแล้วก็นอนเจ้าเอียงกันหิวก็ลุกมากิ้นละ
เอ ย
ไม่ดีสิได้เงินนะ ช่วงตกช่วงกันยาตุลาพอดีแต่ใหญ่
เสียมิน
คุณได้นะ
ลูกชายเจ้าของฟาร์มเนาะค่ะเนาะเสียมิน
เขา
ฟาร์มแบะเรา
รุ่นนี้ก็จะซื้อ120อยู่นี่ กิโล120อยู่10 เป็น 10แพงไปก่อน
ก็เฮาบ่ขายแบบนี้เนาะ
เอาครับเขารอราคาเขาก็บอกเขาบ่ฮ้อนเนาะ
จ้าสำหรับมื้อนี้ก็เขามาเยี่ยมฟาร์มแบะฟาร์มควายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เอาฮ้อนเนาะก็แบ่งคือตะกี้ก็เฮ็ดหน้ากับแบ่งซุมนี้แล้วเขาสิไถคนออกหน้าก็ขายซุมหย่อนซุมนี้ออก
ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อช่อง
เขาได้ซอยแล้วของให้โตอยู่ดิ
ช่องคนสร้างฝัน95นะคะเนาะมาเยี่ยมชมฟาร์มแบะ
เลี้ยงอยู่บ่แม่พิมพ์สิเลี้ยงอยู่บ่ก็เลี้ยงสิเอาไปน้ำเมียน้ำเหนียวไปรถเมียน้ำ
บ่จ้า
เอาแม่โอ้มาแม่โอ้มาเล็กตัวกัน
<laughs> แม่พิมพ์บ่มีเวลาเลี้ยงดอกแม่พิมพ์ไปหาตะเลขมาให้ FC เบิ่ง <laughs> แม่พิมพ์มัก อย่างเดียว
ตัวแม่เขากับแพงไว้แม่พันธุ์ครับ
จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะค่ะเนาะช่องคนสร้างฝัน 95 หยังดีๆก็จะนำเสนอเนาะค่ะ อันนี้ฟาร์มแบะกะกิโลนึงเพิ่นก็ขายประมาณ 170
แต่ว่าอันนี้มันดี
ยามมุสลิมถือศีลอดจังซี้เพิ่นว่าเพิ่นขายดีจ้ะ ตัวหนึ่งก็บ่เอาหลายเพิ่นว่าเอาตัวละ 3,000 เนาะค่ะ
ตัวละ 2,000
ตกไป ตัวละ 3,000
3,000
ครับ 2,500 คู่ 5,000 เนาะ ตีออก
คันเงิน
อยู่ได้สบายสบายเนาะค่ะ กินผักกระถิน
กินเปลือกนี่
กินเปลือกผักกระถินจ้ะ มาเห็นเพิ่นเลี้ยงตั้งแต่เพิ่นบ่มีหลายปานนี้ดอกจ้ะ บ่ทันได้มีคอกปานนี้ เดี๋ยวนี้ขยายงานขึ้นมา มีคอกมีเฮือนให้อยู่สบายแล้วจ้ะ พ่อกับแม่ก็เลี้ยงควาย ลูกก็เลี้ยงแบ้ แบ่งหน้าที่กันจ้ะ ซึ่งขายของตลาดคลองถมเนาะค่ะเนาะ
ลูกมันใหม่เลย มันจัดการซุ่มยาเนี่ย หัวอาหารเนี่ย มันกับเมียมันจัดการ
จ้ะ ใครสนใจก็มาได้เด้อค่ะเด้อ
มันก็ไปทำแล้ว
อยู่เนี่ยพิกัดอยู่บ้านเชียงเฮานี่แหละค่ะ ขอมงคล
มาแต้มลูก
ฟาร์มหยังก่อนนะจ๊ะ
โกมินฟาร์มแพะ
โกมินฟาร์มแพะเนาะค่ะเนาะ ครับ ผู้ใดสนใจมาได้แม่นบ่จ้า
มาได้ครับ มาได้
มาเรียนรู้ได้
เรียนรู้ได้ เยี่ยมชมได้ค่ะ
แบ่งปันได้
จะแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้โชคหมานร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ มีหยังก็มาถามพ่อมงคลเฮาได้เด้อจ้า
ถามลูกชายลูกไผ่
ถามลูกชายลูกไผ่ได้ว่าซั่น ถ้าสนใจอยู่คลองถมก็มีเด้อจ้า ไก่ทอด <laughs> อร่อยอร่อย
เอาซุอย่าง
เอาทุกอย่างจ้า
ใช่ สุดนี้เอาซุอย่าง
คนรวยบ่ยอมย่อท้อต่อชีวิตจ้ะ
คนสร้างฝัน มันสิลงไปดำนาอีกแล้วบ่นี่
มาแล้ว เราไปตัดหญ้านะ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
คนเมืองนอก
กล้องตัวนี้นะ